หลังจากเสร็จสิ้นการเลือกตั้งซ่อมครั้งประวัติศาสตร์เมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาพม่าก็เริ่มเดินหน้าปฏิรูปการเมืองอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดมีรายงานว่าประธานาธิบดีเต็งเส่ง พบปะกับผู้นำกะเหรี่ยง KNU หลังจากที่รัฐบาลเปิดเจรจายุติปัญหากับกะเหรี่ยงเมื่อวานนะครับ ประธานาธิบดีเต็งเส่งผู้นำพม่าพบปะกับผู้นำกะเหรี่ยง KNU ในวันนี้ครับถือเป็นครั้งแรกในการพบปะกันระหว่างผู้นำทั้งสองฝ่ายหลังจากที่มีปัญหาขัดแย้งกันมายาวนานโดยกลุ่มกะเหรี่ยง KNU ต่อสู้เพื่ออิสรภาพจากรัฐบาลพม่ามานานกว่า 60 ปี โดยโฆษกของกะเหรี่ยง KNU บอกว่าบรรยากาศการพบปะกันของทั้งคู่เป็นไปอย่างอบอุ่นและน่าพอใจ หลังจากที่ตัวแทนของรัฐบาลพม่าและกลุ่มกะเหรี่ยง KNU ได้เปิดเจรจาหยุดยิงรอบที่ 2 ที่กรุงย่างกุ้งเมื่อวานนี้ นับเป็นการเดินหน้าปฏิรูปการเมืองอีกขั้นหนึ่งของพม่าตามข้อเรียกร้องของนานาชาตินะครับโดยเฉพาะชาติตะวันตกที่นอกจากจะให้พม่าจัดการเลือกตั้งอย่างเสรีและยุติธรรมแล้วยังเรียกร้องให้รัฐบาลพม่ายุติความขัดแย้งกับชนกลุ่มน้อยในประเทศด้วยเพื่อนำไปสู่การผ่อนคลายหรือยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่อพม่าในอนาคต
ဆိုတော့ကျမတို့လာကလေးကိုကဖြစ်အောင်
ผลการเลือกตั้งซ่อมในพม่าส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ความเป็นประชาธิปไตยของพม่ามากขึ้นนะครับโอกาสในการพัฒนาของพม่านับจากนี้ไปก็น่าจับตามองอย่างยิ่งความจริงแล้วพม่าเริ่มส่งสัญญาณพัฒนาในหลายเรื่องแล้วนะครับโครงการหนึ่งที่อยู่ในความสนใจก็คือโครงการท่าเรือน้ำลึกทวาย และจะมีการสร้างถนนเชื่อมจากท่าเรือน้ำลึกทวายมาที่ชายแดนไทยที่กาญจนบุรีนะครับคุณฐปณีย์ เอียดศรีชัยผู้สื่อข่าว3มิติเดินทางไปดูความพร้อมการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกทวายและโครงการสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับการลงทุนพบว่าในขณะนี้บริษัทอิตาเลียนไทย ดีเวลลอปเมนต์ซึ่งเป็นบริษัทของไทยที่ได้รับสัมปทานโครงการนี้ได้เตรียมพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเปิดรับการลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมทวายแล้วติดตามจากรายงานนี้ครับ
นี่คือจุดที่จะมีการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกทวายนะคะ ซึ่งบริษัทอิตาเลียนไทยได้เข้ามาลงทุนในการก่อสร้างโครงการนี้ ซึ่งจะถือเป็นท่าเรือน้ำลึกที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียค่ะ พื้นที่ชายหาดน้ำทะเลต่อเนื่องจนถึงพื้นที่บนฝั่งเนื้อที่ 250 ตารางกิโลเมตร จะกลายเป็นเขตเศรษฐกิจแห่งใหม่ของพม่า หลังรัฐบาลไทยและพม่าได้ลงนามในบันทึกความตกลงร่วมกันเมื่อปี 2551 พัฒนาอ่าวทวาย เขตตะนาวศรีทางภาคใต้ของพม่า ติดชายฝั่งอันดามันแห่งนี้ เป็นท่าเรือน้ำลึกทวาย และรัฐบาลพม่าได้ลงนามในสัญญาให้บริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์เป็นผู้พัฒนาโครงการและได้รับสิทธิ์การเช่าที่ดิน 75 ปี ตั้งแต่ปี 2553 โดยบริษัทอิตาเลียนไทยได้จัดตั้งบริษัททวายดีเวล็อปเมนต์จำกัดหรือ DDC เป็นผู้พัฒนาโครงการท่าเรือน้ำลึกทวาย วงเงินลงทุนกว่า 300,000 ล้านบาท และเดือนมกราคมที่ผ่านมา รัฐบาลพม่าได้ออกกฎหมาย ประกาศให้พื้นที่ทวายเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ เปิดรับการลงทุนของต่างชาติ เมืองทวายเป็นหนึ่งใน3อำเภอของเขตตะนาวศรีประกอบไปด้วยอำเภอมะริดและเกาะสองเส้นทางบกเมืองทวายอยู่ติดชายแดนไทยบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี หากเส้นทางทะเลจะอยู่ติดชายแดนจังหวัดระนอง บริเวณอำเภอเกาะสองแม้ทวายจะเป็นเมืองเก่าแก่ แต่100 ปีที่ผ่านมาความเจริญก็ยังเข้าไม่ถึง ในเขตตลาดทวายมีการค้าขายคึกคักก็จริง แต่ก็ยังใช้รถม้าในการเดินทาง สภาพสังคมและชุมชนของพม่า หากนับดูแล้วก็ยังล้าหลังประเทศไทยไม่ต่ำกว่า 50 ปี การเปลี่ยนแปลงเมืองท่าชายฝั่งอย่างทวายและเมืองเกษตรกรรมให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมในชั่วพริบตาจึงเป็นเรื่องไม่ง่ายนัก นายสุรินทร์วิเชียร project manager ของบริษัทอิตาเลียนไทยที่ดูแลโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายบอกกับทีมข่าว3มิติว่านับตั้งแต่ได้รับสัมปทาน บริษัทอยู่ระหว่างการเตรียมการในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการสร้างท่าเรือน้ำลึก ซึ่งมีโครงการต่อเนื่องใน3ส่วนหลัก คือโครงการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึก โครงการก่อสร้างเขตเศรษฐกิจรอบท่าเรือ ทั้งเขตอุตสาหกรรมหนัก อุตสาหกรรมปิโตรเคมี เขตอุตสาหกรรมเบา การสร้างทาวน์ชิพหรือเขตที่อยู่อาศัย และโครงการตัดถนนจากท่าเรือน้ำลึกทวายระยะทาง 165 กิโลเมตร ไปยังบ้านพุน้ำร้อน ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 5 ปี โครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้จะเสร็จสมบูรณ์เพื่อเปิดรับการลงทุน ข่าว3มิติพบว่าขณะนี้บริษัททวายดีเวล็อปเมนต์ได้ดำเนินงานคืบหน้าไปมาก ทุกวันจะมีนักลงทุนชาวไทยและต่างชาติเข้ามาเยี่ยมชมโครงการจำนวนมาก ระหว่างนี้บริษัทมีการสร้างท่าเรือขนาดเล็ก เพื่อนำเครื่องจักรมาใช้ในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ นอกเหนือจากการสร้างถนนไปยังประเทศไทย ก็อยู่ระหว่างเตรียมการในการย้ายชาวพม่า ในจุดที่จะมีการสร้างท่าเรือไม่ต่ำกว่า 21 หมู่บ้านจำนวนกว่า 30,000 คน และจุดที่จะมีการสร้างเขื่อน เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้ามาป้อนนิคมอุตสาหกรรมอีก 5 หมู่บ้านจำนวนกว่า 1,000 คน เพื่อไปอยู่ในหมู่บ้านแห่งใหม่ซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลพม่าเป็นผู้ดำเนินการในการจ่ายค่าชดเชย ขณะที่บริษัทเป็นผู้สร้างบ้านใหม่ให้กับชาวบ้าน โดยมีการออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว และมีบ้านตัวอย่างให้เยี่ยมชมด้วย สำหรับโครงการขนาดใหญ่ที่จะทำให้ท่าเรือน้ำลึกทวายเป็นท่าเรือสำคัญของภูมิภาค เฉพาะท่าเรือสินค้าที่จะรองรับสินค้าได้ประมาณ 100 ล้านตันต่อปี ซึ่งใหญ่กว่าท่าเรือแหลมฉบัง 10 เท่านั้น บริษัทอิตาเลียนไทยมีการว่าจ้างสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และบริษัททีมกรุ๊ปมาศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมหรือ EIA โดยเฉพาะโรงงานปิโตรเคมีและโรงไฟฟ้าถ่านหิน ซึ่งชาวพม่าก็ลุกขึ้นมาต่อต้านจนรัฐบาลพม่าต้องเลือกที่จะก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาด 400 เมกะวัตต์ ลดขนาดจากเดิม 4,000 เมกะวัตต์ ขณะที่อีกหลายหมู่บ้านได้ลุกมาเรียกร้องสิทธิ์ในการถูกย้ายออกจากพื้นที่ด้วยการทำหนังสือร้องเรียนไปถึงประธานาธิบดีเต็งเส่ง นี่เป็นอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับการพัฒนาแบบก้าวกระโดดของสหภาพพม่า ฐปณี เอียดศรีชัยข่าว 3 มิติรายงาน
ทีมข่าว3มิติยังคงไปสำรวจที่หมู่บ้านที่ต้องอพยพนะครับรวมถึงจุดที่จะมีการสร้างเขื่อนและการสร้างถนนมาที่ประเทศไทยซึ่งต้องตัดผ่านพื้นที่ของกองกำลังกะเหรี่ยง KNU ด้วยติดตามวันพรุ่งนี้นะครับ เราพักสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้ามาดูอีกด้านหนึ่งของการเตรียมงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพนะครับซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 9 นะครับวัดต่างๆทั่วประเทศ ก็เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมด้วยครับ
ศูนย์หัวใจโรงพยาบาลบางปะกอก 9 International มาสคาร่า Hyper Curl จาก Maybelline New York Big Camera ศูนย์รวมกล้องดิจิตอล